สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ้อมพิยดาแฉสาเหตุแท่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเมียสักทีนับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เล่นซิทคอมบางรักซอยเก้าจนสนิทกันเพราะด้วยความยาวของเรื่องราวที่กินเวลามากกว่าสิบปีทำให้กลายเป็นพี่น้องในวงการแถมยังรู้ความลับของกันและกันอีกด้วยสำหรับคู่ของแท่งศักดิ์สิทธิ์และอ้อมพิยดาโดยล่าสุดอ้อมพิยดาก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญของแท่งศักดิ์สิทธิ์ในรายการขอข้าวกินหน่อยที่มีนุ้ยสุจิราร่วมเป็นพิธีกรงานนี้ก็เลยมีเรื่องลับๆของทั้งคู่ออกมาแฉมากมายโดยอ้อมเมาส์ใส่ทันทีเรื่องผู้หญิงมากองว่าอย่าเรียกว่ามีเลยเรียกว่าไม่ซ้ำเลยดีกว่าแท่งปฏิเสธทันควันไม่จริงอันนี้ทำร้ายกันถามอีกว่าสเปคเขาซ้ำไหมอ้อมตอบว่าสเปคเขาเด็กพร้อมทั้งแง้มประเด็นอีกว่าล่าสุดก็ใช่แท่งรีบจับแขนอ้อมถามว่าล่าสุดที่ไหนอ้อมส่วนเรื่องหน้าตาอ้อมบอกว่าสวยหน่อยเก๋ๆดีกว่าแท่งยอมรับชอบผู้หญิงเก๋ๆสดใสอ้อมบรรยายอีกว่าต้องเป็นผู้หญิงมี character ภาพอ้อมพิยดาสาวสวยเรียบร้อยแท่งบอกว่าจับมือก็ไม่ได้นะเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงคุณพิสารต้องโทรมาเคลียร์กับคุณบอยถกลเกียรตินุ้ยถึงกับถามแล้วเรื่องทอฝันกับมาวินล่ะแท่งก็บอกว่าเรื่องนั้นแหละเกือบจะไม่มีนางเอกชื่อพิยดาจะเปลี่ยนตัวกันเลยโดยอ้อมยังเมาส์ถึงพี่แท่งอีกว่ามีเมียไม่ได้หรอกจะมีอะไรสกปรกไม่ได้หรอกตอนถ่ายบางรักปีแรกๆกับเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้สร้างภาพมากเดินมาหยิบไม้กวาดมากวาดถอดเสื้อผ้าโยนๆเขาก็หยิบมาพับไม่งั้นไม่ได้ไม่เคยได้ยินคำพูดคำหยาบจากพี่แท่งเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ